สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาในจีหลงไม่ตลาดปลาดิตลาดเหมือนแบบซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็ตลาดปลาแหละถูกแล้วเขาเรียกตลาดปลาเออพวกอะไร
อ๋อเหรอแต่มันเป็นรูปปูนะข้างหน้า
นั่นแหละอย่างเงี้ยเขาจะเรียกตลาดปลา ให้เพื่อนนำ
ให้เพื่อนนำวันนี้มากับเพื่อนไต้หวันขับรถกันมาที่จีหลง
那你知道他生气会
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก เฮ้ย
是吗？还是要楼上吃饭？楼上吃饭。那我得。
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ช้อปปิ้งเพื่อนเพื่อนช้อปปิ้งซื้ออาหารทะเลอยู่
ใช่แล้ว
เยอะมาก มีแบบมีหอยที่ไม่เคยเห็นด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะเอาของสดเนี่ยไปทำที่ร้านหรือเปล่า
อาหารทะเลก็บางอย่างก็แบบถูกกว่าบ้านเรานะแต่บางอย่างก็แพงกว่าบ้านเรา
ใช่ ใช่ใช่เห็นมีเมื่อกี้เห็นมีแบบกุ้งตัวละแบบ2,000
เออแล้วก็มีหอยเม่นที่นี่ตัวละมี150 200 แล้วก็250
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ เมื่อกี้เราซื้อแบบ250มาไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
ก็จะบอกวันนี้หนาว
หนาว
หนาวเฉย แล้วดูแต่งตัว
แต่งตัวมา กะว่าเออวันนี้แบบชิลๆจริง
เออ ใช่ตอนแรกคือจะไม่ใส่เสื้อคลุมด้วยจะเป็นเสื้อคลุม
โชคดียังใส่เสื้อคลุมบางๆนิดนึง
ใช่
ไปไปดู
或者是炒的，但是因为比较吃มันเป็นเหมือนแบบซื้ออาหารทะเลสดข้างล่างแล้วมาปรุงสุกข้างบนเป็นร้าน
ใช่
มันคล้ายๆแบบที่เราดูแบบใน vlog ของเกาหลีอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบที่ขายอาหารทะเลแล้วก็ อะไรนะ
แผ่นรอบ
ตอนนี้ได้อาหารแล้วนะคะ เย่มีตะเกียบด้วยใช่ เหมือนอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบผัดกระเทียม อันนี้หอยเม่นปะ อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เหรอ
如何？老板要加酱油吗？
ไม่มีช้อนอ่ะ มีช้อนใช่ปะ
อร่อยมากดูขนาดไม่ใช่ขนาดไม่ได้ใส่ไอเนี่ย
没有，我是说他如果不来是可以加酱油。
ไม่ได้ใส่
คนดู
没什么味道，
对啊，就是甜甜的味道而已。
甜的吧？
ขนาดไม่ได้ใส่โชยุอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อร่อย
อร่อย อร่อยเอาเชื่อ
ตัวละ250
อร่อย
我有去在澎湖跟
คนอร่อยมาก
吃到臭的海
มันกินเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบหอมกลิ่นทะเลอ่ะเออมันหวานๆแล้วมันแบบกลิ่นทะเล
มันหวาน
แล้วมันแบบหนึบๆแบบลื่น
对啊，
ๆอร่อย
我可以一个啊。
อันนี้อร่อยมากหอยเม่น หอยเม่นอร่อยมาก จริง
อร่อยแบบไม่อยาก
อร่อย
然后他不是说有人会推上
จริง
哦，
ร้อน อุ้ยไอ้สัตว์เลือด เลือดพุ่งมาจากไหน
ขอด้วยอ่ะ
โอ้อันนี้น่ากินมากโอ้โหนี่ค่ะ
ขอลอง
เดี๋ยวเราขอกินก่อนดีกว่า ทุกคนกินก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะเลอะเราก็จะถ่ายไม่ได้ แล้วเพื่อนก็กินไปแล้ว
ใส่
แล้วแต่มึงใส่มึงก็ใส่ข้างๆแต่ไม่ต้องตีอ่ะเข้าใจปะ บ๊ายบาย
A few minutes later.
ตอนนี้มาวัดนะคะ เราสองคนได้นี้ด้วย น่ารักมากใช่เลยเป็นแบบเรื่องการเงิน ตรงนี้มันเป็นแบบให้ลูกๆสวยมาก จริง ทุกคนนี่แล้วเพื่อนไต้หวันของเราบอกว่าให้พูดว่าชายหยวนกวนกวนจิ้งนะคะ ตอนวนซ้ายมือถือซ้ายมือแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกานะ วันนี้มาคือแบบมูแบบมูสุดๆเลย อยู่ที่จีหลงนะคะ เพื่อนๆกำลังกดเงินกันอยู่เขามีแบบตู้ ATM
อืม
โชคลาภเงินขวัญถุงอะเนอะถ้าเป็นเมืองไทย
ใช่ใช่สวยเนาะอืมแต่ใส่แล้ว
เราคิดอยู่ว่าห้อยกับอะไรดี
รู้สึกเหมือนกัน
เป็นจุดตรงกลางนะคะ ที่เราเอาของมาไหว้นี่ของมาไหว้ตรงนี้ แล้วก็เอาของไปวน
อ๋อเอาไปตรงนู้น
เราจะหยิบของตรงนี้ไปตรงนู้น ใช่ปะ
ใช่
โอเค นี่นะคะ จากที่เราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาเผาตรงนี้
还硬啊！哎，我应该要等你待会烧完
นี่โยนไป
那你可以叠在半，叠一半啊，对吗？推一半，
这样吗？
对。
นี่แบบนี้
但它湿掉了，
นี่ของเรา
ใช่ของเรา
还是再把它推进去？
แล้วคือแบบฝนก็ตก
对，这个。
A few moments later.
ให้ดู อยู่ที่จีหลง ปึ๊บ เย็นมาก เพราะว่าฝนตก มันเป็นแบบที่จีหลงที่เขาจะมีป้ายรถเมล์น่ารักน่ารักอะทุกคน แต่ก็คือแบบพอเรามาถึงแล้วฝนมันตก มันถ่ายรูปไม่ได้แต่ทุกคนเห็นไหม ตรงเนี้ย เนี่ย คือป้ายรถเมล์ที่เขาฮิตถ่ายรูปกันมากๆเลยนะ ก็เลยแบบเก็บ footage เป็นแบบภาพในคาเฟ่ที่มันอยู่ตรงข้ามกันน่ะเสียดายอ่ะ เดี๋ยวไว้มาใหม่ เพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วหลายรอบที่นี่ แต่ว่าไม่เคยแบบแวะลงไปถ่ายรูป โอเค เสร็จจากนี้แล้วน่าจะคงกลับไทเปค่ะ วันนี้ก็เป็นทริปเที่ยวจีหลงอีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวปิดคลิปที่นี่เลยดีกว่า เพราะว่าไม่น่าไปไหนละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มี น่าจะไม่มีไปไหนละ ไว้เจอกัน